ศิลปะการต่อสู้ไทยปะทะศิลปะการต่อสู้ต่างชาติศึกแห่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ไม่มีสิ่งใดสะท้อนความเป็นนักรบได้ชัดเจนเท่ากับศิลปะการต่อสู้ทุกวัฒนธรรมทั่วโลกต่างพัฒนาวิธีการสู้รบของตัวเอง บางใช้มือเปล่าบ้างใช้ดาบโล่หรืออาวุธยาวแต่สำหรับสยามประเทศที่เต็มไปด้วยสงครามตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคสมัยใหม่ สิ่งที่ถูกขัดเกลาและสืบต่อมาก็คือมวยไทยและอาวุธโบราณไทยที่ไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้ หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของชาติแล้วถ้าวันนี้เรานำศิลปะการต่อสู้ไทยไปเปรียบเทียบกับของต่างชาติจะเป็นอย่างไร เราจะได้เห็นทั้งความแตกต่างความเหมือนและบทสรุปที่น่าทึ่งมีผลิแท้ vs MMA ในการเผชิญหน้าของสองยุคมวยไทยขึ้นชื่อว่าเป็น ศิลปะแปดอวัยวะใช้หมัดศอกเข่าและเท้าอย่างเต็มรูปแบบรากฐานมาจากการเอาตัวรอดบนสนามรบจริง นักรบไทยใช้ศอกฟาดเพื่อปิดเกมอย่างรวดเร็วใช้เข่ากระแทกเพื่อหยุดศัตรูในจังหวะใกล้ชิด ในทางตรงข้ามศิลปะการต่อสู้แบบ MMA ที่เป็นลูกผสมของศิลปะการต่อสู้หลายแขนงมุ่งเน้นความสมดุลระหว่างการยืนสู้และการสู้บนพื้น จุดแข็งของ MMA คือเทคนิคกว้างขวางตั้งแต่การชกแบบมวยสากลการเตะจากคาราเต้ไปจนถึงการล็อกจับจาก BJJ ถ้าเปรียบกันในสังเวียน MuayThai อาจมีความได้เปรียบในจังหวะระยะประชิดที่รุนแรงราวกับศึกโบราณ แต่ MMA ก็สามารถดึงคู่ต่อสู้ลงพื้น และปิดเกมด้วยท่าศึกมีผือที่มวยไทยดั้งเดิมไม่ถนัดเป็นการปะทะที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และพื้นที่ ถ้าสู้ในสนามรบมวยไทยอาจชนะเด็ดขาด แต่ถ้าอยู่ในกรง MMA การต่อสู้จะกลายเป็นเกมที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นมิแวบอลเอส Boxing ศิลปะโบราณปะทะวิทยาศาสตร์การชกมวยโบราณวงเล็บเปิดมิเวบอลวงเล็บปิดคือรากเหง้าของมวยไทยใช้ท่วงท่าที่ดุดัน รวดเร็วและบางท่าอาจถึงขั้นปลิดชีพได้ยกตัวอย่างเช่นหักงวงไอลาหรือปักษาแหวกลัง ซึ่งออกแบบมาเพื่อใช้ในสนามรบจริงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการชกเพื่อทำคะแนนในขณะที่มวยสากล วงเล็บเปิด Boxing วงเล็บปิดถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เรียบง่ายกว่า แต่มีการขัดเกลาจนกลายเป็นวิทยาศาสตร์ของการชก เน้นความแม่นยำจังหวะการก้าวเท้าการป้องกันและพลังหมัดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดหากนำมาเปรียบเทียบ มวยโบราณมีอาวุธมากกว่าและเต็มไปด้วยการโจมตีที่หลากหลาย แต่บ่อยครั้งก็เปิดช่องให้คู่ต่อสู้สวนกลับได้ ส่วนมวยสากลแม้จะจำกัดเพียงหมัดแต่กลับสร้างพลังระเบิดได้มหาศาลในหมัดเดียวดาบและทวนไทย ไฮส์ Kendo ญี่ปุ่นการเผชิญหน้าของอาวุธและจิตวิญญาณนักรบไทยในอดีตใช้อาวุธทั้งดาบเดียว ดาบคู่และทวนยาววงเล็บเปิดหอกวงเล็บปิดบนสนามรบที่เต็มไปด้วยทัพม้าและทัพช้างการฝึกฝนเน้นความคล่องตัวและการโจมตีที่หวังผลเด็ดขาดส่วนศิลปะ Kendo ของญี่ปุ่นพัฒนามาจาก Samurai ใช้ดาบไม้ในการฝึกเพื่อสร้างสมาธิและจิตวิญญาณนักรบถ้าเปรียบเทียบกันจริง Kendo เน้นการโจมตีที่แม่นยำเพียงครั้งเดียวเพื่อปิดเกมขณะที่ดาบและทวนไทยเน้นความต่อเนื่องในการลุก เป็นศึกที่น่าสนใจระหว่างหนึ่งการโจมตีที่เด็ดขาดกับการโจมตีที่รุนแรงต่อเนื่องดาบไทย ไฮส์คาตานะความงามแห่งอาวุธตะวันออกดาบไทยมักโค้งเล็กน้อยเพื่อใช้ฟันได้อย่างรวดเร็วว่องไว และสามารถใช้คู่กันสองเล่มได้ส่วนคาตานะของญี่ปุ่นคือสัญลักษณ์ของ Samurai มีความยาวและคมกริบ ใช้ทั้งการฟันและแทงในจังหวะที่สง่างามดาบไทยได้เปรียบในความเร็วและการใช้งานที่ยืดหยุ่นแต่คาตานะมีพลังในการฟันครั้งเดียวที่อาจตัดคู่ต่อสู้ลงได้ทันทีเป็นการปะทะที่ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธแต่ยังสะท้อนแนวคิดของสองวัฒนธรรมที่แตกต่าง Muay Thai Full Body vs วี พลังแปดอวัยวะปะทะการล็อกใต้พื้นบนเวทีโลก ปีวงเล็บเปิดเบยซียูยิตโซวงเล็บปิดเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปะที่ใช้เทคนิคล็อกกดและทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้บนพื้นแต่มวยไทยมีอาวุธครบทุกส่วนของร่างกายหากมวยไทยเข้าประชิดได้การฟันศอกหรือเขาอาจจบเกมได้รวดเร็วแต่ถ้าพี่สามารถดึงคู่ต่อสู้ล้มลงสู่พื้นก็สามารถพลิกเกมให้กลับมามีชัยชนะได้เช่นกันไม้ศอกไทย ห้า Escrima ฟิลิปปินส์อาวุธสั้นที่อันตรายที่สุดศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์อย่าง Escrima หรือ เค แอล หนึ่ง ใช้ไม้หรือมีดสั้นที่รวดเร็วออกแบบมาเพื่อการป้องกันตัวในชีวิตจริงส่วนไทยเองก็มีศิลปะการใช้ไม้และศอกที่คมร้ายไม่แพ้กันถ้าเปรียบเทียบ Escrima คือการโจมตีอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบส่วนไม้ศอกไทยคือการโจมตีที่ทรงพลังและหวังผลทันทีเป็นการปะทะที่ขึ้นอยู่กับระยะไกลหรือไกลนักรบโบราณไทย vs Samurai ญี่ปุ่นศึกแห่งสนามรบในจินตนาการลองนึกภาพนักรบไทยโบราณสวมเกราะใช้ดาบสองมือเคลื่อนตัวรวดเร็วบนหลังช้างศึกปะทะกับ Samurai ผู้ภักดีต่อเจ้านายถือคาตานะคมกริบศึกครั้งนี้ไม่ได้วัดกันเพียงอาวุธแต่ยังเป็นการวัดจิตใจและวัฒนธรรมนักรบไทยใช้ความคล่องตัวและการโจมตีหลากหลายส่วน Samurai ใช้ความสงบสติและการโจมตีที่แม่นยำทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ศิลปะการต่อสู้ไม่มีใครเหนือกว่าใครโดยสมบูรณ์ทุกแขนงล้วนเกิดจากบริบทของประเทศและสนามรบในยุคสมัยนั้น มวยไทยและศิลปะไทยโบราณโดดเด่นด้วยความดุดันและความจริงจังขณะที่ศิลปะจากต่างชาติเน้นความสมดุล ความแม่นยำและกลยุทธ์แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือไม่ว่าจะเป็นศิลปะใดล้วนสะท้อนจิตวิญญาณนักรบ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้ฝึกฝนและสืบต่อไป